ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาลงพื้นที่ก่อติดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขบวนรถทหารสับเปลี่ยนกำลังพันร15 พัน 1เหตุเกิดบนถนนสายเอเชีย ขาล่องจังหวัดปัตตานีบ้านคลองประดู่หมู่4ตำบลปากบางอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาซึ่งมีทั้งรถบรรทุกและรถบัส5คันขณะกำลังเดินทางไปยังค่ายอิงคยุทธจังหวัดปัตตานีและอีกหลายจังหวัดใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้ทหารได้รับบาดเจ็บจำนวน5นายประกอบด้วยจ่าสิบเอกสัญญาบุรีรักษ์10โทจักริดเพชรทอง10ตรีเอกราชวิชาศาสตร์พลอาริยะสาและพลอัตพลพลาชนะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธจากการตรวจสอบคาดว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องโดยคนร้ายแขวนไว้บนต้นไม้ริมถนนจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานกำลังอยู่ระหว่างการเข้าเคลียร์พื้นที่เกิดเหตุและต้องปิดเส้นทางขึ้นล่องระหว่างจังหวัดสงขลากับจังหวัดปัตตานีชั่วคราวเพื่อเคลียร์พื้นที่ทำให้รถไม่สามารถผ่านไปมาได้ความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป
แล้ว มันเอาไปใส่เนี่ย